การขับขี่ออกทริปเนี่ยต้องมีทักษะอยู่บ้างนะครับ คือมันสอดคล้องกับการขับขี่ท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ Engine Brake การ lean รถหรือการสายตามองต่างๆ วิเคราะห์ต่างๆ ว่าเส้นทางข้างหน้า มันมีอะไรที่เราจะต้องฝ่ามันไปให้ได้นะครับ
ได้ทักษะในการเอ่อจัดการเรื่องเกียร์รถ การใช้ Engine Brake การเบรกการเข้าโค้งครับ
ชุด Riding Gear ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ มันเป็นความสำคัญที่ทุกคนเนี่ยต้องมีเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกถุงมือเสื้อกาดกาดอกกาดหลังเนี่ยถ้ามีนะครับแล้วกางเกงขับขี่รถการขับขี่บนท้องถนนเนี่ยเราไม่รู้ว่าปัจจัยหลายอย่าง มันอาจจะเข้ามาหาเราโดยไม่คาดคิด แต่ว่าเรามีชุด Riding Gear เนี่ยที่ช่วย save เวลาเราขับขี่บนท้องถนนเนี่ยผมว่าช่วยได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ได้ทั้งเอ่อการขับขี่ครับแล้วก็การขับขี่ที่ปลอดภัยแล้วก็การฝึกทักษะในการเพิ่มทักษะของเราครับที่จะเพิ่มในการขับขี่มากขึ้นนะครับเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันเราครับ
คือ session ทั้งหมดเนี่ยมันสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อยู่แล้ว ใช้บนท้องถนนได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะคุณจะขับขี่ด้วยความเร็วต่ำหรือว่าความเร็วสูงเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเหลือเวลาคับขันได้ ไม่ว่าจะเป็นขอดเบรกหรือว่าการ change เกียร์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ไม่ได้เรียนไม่ได้ฝึกเนี่ยก็ไม่รู้ว่ารถมา lean ได้เท่าไหนเบรกใช้น้ำหนักเบรกยังไง การ change เกียร์ engine เกิดจากตรงไหนบ้าง ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการขับขี่ออกทริปมากๆครับ
Rumor has it, rumor has it, I'm a savage, I'm a savage. Drop the classic, drop the classic. Thinking back, thinking back. Drop the classic, drop the classic. To establish, to establish that the magic, that the magic is automatic. Automatic. Got a mask, got a mask. Who was that? Who was that? Living legend, living legend. Lethal weapon, lethal weapon. Mastermind, mastermind. Never tired, never tired. Tell 'em all, tell 'em all.
Big dreams, I got big dreams since like baby. I've been joining forces with the likes of an A-team.
การ train วันนี้ก็คือหนึ่งเลยมิตรภาพมิตรภาพของสองล้อของชาวยามาฮ่าเราที่มีให้กันอยู่แล้ว ได้มาคุยกันได้มาเรียนรู้กันได้มารู้จักนิสัยกันมิตรภาพของทางยามาฮ่าถือว่าดีสำหรับผมนะ
That's for sure, cause one day we gon' make it out this earth. Where's your worth?
I'm sick of your talking, you got the wrong one. I'm taking your king and I leave him broken. If I am in second, it's after no one. Just give me a second to let them know I'm the headline, the deadline. Big time. I'm ahead time, the rare kind. Big time. I'm a living legend, lethal weapon, mastermind. I'm big time.